เพราะหลายคนก็ประสบปัญหาแล้วก็ มีตัวที่มันขัดแย้งใช่ไหมคะกับความคิดและการกระทำหลายคนนี่เชื่อว่าก็อยากจะสำเร็จ หลายคนนี้ก็เชื่อว่าอยากจะร่ำรวยนะคะหลายคนนี้ก็เชื่อว่าอยากจะพ้นจากความทุกข์หลายคนนี้ก็เชื่อว่าอยากจะได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะคะ แล้วมาดูว่าทำไมนะคะเราถึงไม่ได้นะคะในสิ่งที่เราคาดหมายหรือเป้าหมายที่เราวางไว้ เดี๋ยวแชร์ไปในกลุ่มก่อน อ่ะนี่แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีครั้งหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าหายหน้าหายตานี่คือไปเติมพลังมานะคะแล้วก็ไปแวะเวียนหาเพื่อนๆแล้วก็ไปเติมพลังนะคะไปเติมพลังบวกนะคะพลังอ่า positive energy มานะคะเราก็กลับมาแล้วในวันนี้นะคะวันนี้ที่นิชพากลับมาเนี่ยนี่อยากจะมาพูดนะคะคือรวดรับตัดตอนเลยนี่จะไม่ทำเป็นขั้นเป็นตอนแหละนะคะเทปม้วนนี้นะคะนี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะหลายๆคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ก็ดีนะคะคนที่ยังภาวะพะวงในการตัดสินใจนะคะกล้าดีไม่กล้าดีลุกแหล่ไม่ลุกแหล่นะคะวันนี้เขาเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์นะคะเผื่อว่าพลังในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะไปช่วยนะคะไปต่อให้คุณได้เดินต่อได้นะคะวันนี้เรามาแชร์กันนะคะอย่างที่ตอนนี้ประสบปัญหาในเรื่องธุรกิจกันเยอะแยะมากมายนะคะอย่างคนที่ทำทำธุรกิจเพราะว่านี้ทำธุรกิจเนาะนี่ก็จะเอาเรื่องของธุรกิจนะคะวันนี้มาพูดนะคะสายงาน Forever เองก็ดีนะคะหลายคนจะมีปัญหาว่าไปต่อไม่เป็นทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเออขายแล้วยังขายไม่ได้นะคะทำแล้วไม่ได้เงินนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงเราไม่เกิดการไม่กล้าที่จะลุกมาเปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้อย่างที่บอกว่าโควิดเข้ามาเนี่ย คนไทยนะคะหลายคนตอนนี้ทีมไทยนะคะหลายคนเลยที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ออนไลน์อยู่ก็ดีนะคะปัญหาเหล่านี้มันเกิดการเรียนรู้ได้นะคะนี่อยากจะเท้าความไปก่อนว่า คุณรู้ไหมว่าการที่ เราเนี่ยไปต่อไม่ได้การที่เราหมดพลัง คุณมองมองเห็นไหมว่ามันเกิดจากอะไร ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาและทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำให้เราหมดพลังหลายคนโทษโทษในเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาพูดมาแล้วว่าสิ่งแวดล้อมมีผลนะคะต่อตัวเราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สิ่งแวดล้อมมีผลตัวต่อต่อตัวเราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่โควิดเข้ามาจะมีคนที่รวยแบบก้าวกระโดดคนที่ยังอยู่ได้กับคนที่ แย่นะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวไปนะคะ เพราะนั้นแสดงว่าสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ตัวกำหนดนะคะ ชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม ถ้ากำหนดชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนในโลกใบนี้จะต้องล้มเหลวกันหมดนะคะ ไม่มีเงินกันหมด ถูกต้องไหม เพราะนั้นมันแค่เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันอยู่ที่การจัดการของเราว่าเรามีการจัดการการตั้งรับนะคะ กับความพร้อมนะคะของในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน เอาเรามาเริ่มกันก่อนว่าแค่ระดับในเรื่องของความคิดหรือ mindset นะคะ อันดับแรกเลยคุณต้องมีความคิดหรือ mindset ความคิดและ mindset น่ะ นี้เรียนมารู้สึกว่าค่อนข้าง หลายปี และก็ใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะ ความคิดกับ mindset คุณเชื่อไหมว่าความคิดเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตคุณน่ะอย่าง คือให้มันเปลี่ยนได้เลย ใช่ไหมคะ หลายคนบางคนที่มีความคิดทำไมหลายคนคือหมดพลัง คนที่หมดพลังเขาก็จะชอบความคิดที่แบบว่าชอบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ยิ่งลักษณะนิสัย culture ของคนไทย นะคะ ขี้อาย ไม่กล้า เพราะเราโดนเลี้ยงดูแบบไม่ให้กล้าแสดงออก สมัยนี้นะ สมัยรุ่นนี้นี่เลี้ยงดูแบบไม่ให้กล้าแสดงออก ต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็คือว่าเออคือไม่กล้ายกมือที่จะบอกปัญหา ไม่กล้าแสดงความคิด ไม่กล้าแสดงออก ขี้อายหลายๆอย่าง ต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ต้องเป็นแบบว่าแม่บ้านแม่เรือน นั่นคือเป็นสิ่งที่เราโดนโดนกดเราไหมนะคะ เพราะนั้นคือในเรื่องของความความคิดเนี่ย หลายคนจะไม่กล้าคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองดี ตัวเองทำได้ เรามีความสามารถ หลายคนจะพูดก่อน อย่างคนไทยเนี่ยจะชอบเป็นปัญหาว่า เวลาเขาให้เราแสดงอะไรเราจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่เก่งอ่ะ เราจะบอกเราทันทีว่าเราไม่เก่ง แต่ในทางของคนเมืองนอกหรือคนที่เขาสำเร็จ เขาจะบอกตัวเองเก่งไม่เก่งก็ทั้ง แต่เขาจะบอกตัวเองว่าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ มันเกิดการเรียนรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนี้จะบอกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะคิด mindset ใหม่นะคะ mindset ที่เป็น positive ถ้า mindset ถ้าเมื่อไหร่คุณยังบอกตัวคุณว่า คุณทำมันไม่ได้นะคะ คุณไม่เก่ง อ่า ไอ้ตัวเนี้ยคุณก็ไม่เคยเรียนมา อ่านหนังสือไม่ออก พูดภาษาไม่ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดพลัง หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เรารู้สึกไม่เห็นถึงทางออก ของพวกนี้มันจะเป็น mindset ที่แบบว่า mindset ก็คือความคิด มันจะเป็นแนวคิดความคิดที่ไปสกัดกั้นความสำเร็จและเส้นทางแห่งความสุขของคุณแน่นอน อ่าเพราะนั้นคือการทำธุรกิจหรือถ้าคุณอยากจะสำเร็จเพราะนี้เข้าใจนะหลายคนที่อยู่ที่พูดง่ายๆว่าอ่าคุณผู้หญิงที่แต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ยแน่นอนว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสะดวกสบายและโควิดเข้ามาเราก็ไม่ได้กระทบอะไรกันมากมาย แต่หลายท่านก็มีในเรื่องของภาระความรับผิดชอบทางบ้านถูกต้องไหมคะหลายท่านมีภาระความรับผิดชอบทางบ้านต้องส่งเสียเพราะนั้นก็หลายคนก็อยากจะมี extra money เงินพิเศษที่มากขึ้นที่ช่วยให้เราจับจ่ายสะดวกขึ้นพอหลายคนกระโดดเข้ามาในเรื่องของธุรกิจ Forever ก็ดีหรือธุรกิจอื่นก็ดีก็ไปต่อไม่ได้ไม่สำเร็จ ขายก็ไม่ได้หลายคนก็จะเป็นแบบขายไม่ได้ขายยากจังพอลองขาย สองสาม ครั้งก็ขายให้เพื่อนไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีความพร้อมในหลายๆอย่างใช่ไหมคะเราไม่มีความพร้อมในหลายๆอย่างเราขาดความรู้ขาดประสบการณ์นะคะขาดขาดการฝึกฝนเพิ่มเติมให้กับตัวเองนั่นเองขายจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราคือมีต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของฐานจิตใจในการที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์ด้วยซ้ำนะคะเพราะนั้นในเส้นทางของการขายเส้นทางของการพูดคุยทุกอย่างมันจะเป็นการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วพร้อมที่จะเข้าใจและให้อภัยหรือพร้อมที่จะเข้าใจและก้าวเดินต่ออย่างมีพลังนะคะเพราะนั้นพอหลายๆเรื่องเนี่ยมันมันไปประจบ กับหลายหลายๆคนเจอ ปัญหาใช่ไหมคะก็คิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็แก้ต่อไม่ได้ เพราะว่าถ้าพอเราลองจะขายของลองโพสต์เอ้ยพอโพสต์ปุ๊บทำไมไม่มีใครกดไลค์เลยถ้าไม่มีใครคอมเมนต์เลยทำไมไม่มีใครช่วยแชร์หรืออะไรเราก็ขาดกำลังใจเพราะฉะนั้นตัวเรานะคะอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สำเร็จแท้จริงแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเพราะความคิดของเราและพลังงานของเรานั่นเองเพราะนั้นถ้าคุณมีพลังงานนะคะมีความคิดที่จะสำเร็จแล้วมีพลังงานมากพอนะคะบอกตัวเองซ้ำๆในเรื่องของแนวทางเป็นบวกที่จะให้พลังงานเขาเรียก positive thinking ตัวนี้นะคะไม่ว่าคนจะกดไลค์กดแชร์หรือเปล่านะคะเพราะนั้นตัวนี้จะไม่มีผลแต่ว่ามันจะมีผลก็คือว่าคุณน่ะก็มาคิดต่อเออทำไมเออคนไม่กดไลค์แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้คนกดไลค์เราจะทำไงให้คนได้ฟังเราเราจะทำไงให้คนได้ยินเสียงเราเราทำยังไงให้คนเนี่ยได้เห็นสินค้าของเราใช่ไหมคะเพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังมีคำว่าอย่างไรให้คุณได้ก้าวต่อคุณก็จะมีหนทางของการเดินการทำธุรกิจมันไม่ได้ยากแต่มันยากที่วิธีคิดนะคะแล้วก็พลังงานของเราเองว่าเรามีพลังงานมากพอหรือเปล่าเสร็จแล้วนะคะพอเรื่องของพวกนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของการไปต่อต่างๆเส้นทางของความในการที่จะดำเนินธุรกิจหรือว่าความสำเร็จปีกย่อยมันเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมและลบมือ ประเด็นแรกก็คือว่าคุณต้องมี mindset ความคิดที่แน่วแน่แล้วว่าคุณอะเป้าหมายคุณอะคืออะไร มันใหญ่มากพอที่คุณจะเดินได้ไหม เสร็จแล้วคุณเชื่อไหมว่าในเชื่อมั่นในตัวเองไหม ความเชื่อมั่นในตัวเองดี เพราะฉะนั้นนี่ถึงบอกว่าก่อนที่เวลาที่เราจะทำธุรกิจ หรือจะอะไรก็แล้วแต่นี่อยากให้คุณมีเป้าหมายก่อนเซตเป้าหมายนะคะ mindset ว่าเอ้ยถ้าเราเนี่ยเราค้าขายเพราะว่าเราชอบสินค้าตัวนี้แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะเขาแข็งแรงเหมือนเราสุขภาพดีเหมือนเรานะคะหรือเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณเออฉันอยากจะค้าขายและอยากจะร่ำรวยใช่ไหมคะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านคุณก็เขียนไปเลยเป้าหมายของคุณเสร็จแล้วนะคะขอให้มีในเรื่องของการฝึกที่จะเป็นการคิดบวก เพราะหลายคนมีพลังลบในตัวแม้กระทั่งนี้เองก็มีนะคะเพราะนั้นพอเรารู้ว่าพลังลบเนี่ยมันเข้าได้ง่ายแล้วเราจะจัดการกับพลังลบได้ยังไงฝึกที่จะคิดบวกเมื่อไหร่ที่รู้ตัวนะคะมีสติทันว่าเราคิดลบเราเทิร์นเป็นบวกนะคะเมื่อไหร่เรามีเรื่องราวต่างๆแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเข้ามานะคะทำให้เราต้องคิดลบเรา turn ให้เป็นบวกนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคนะคะแล้วก็มาขัดขวางแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะในเรื่องของการที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายตัดทิ้งให้ไว นะคะพวกนี้ตัดทิ้งให้ไวนะคะสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราไปในแนวลบนะคะไม่สู่ความสำเร็จนี่อยากให้ตัดทิ้งให้ไวนะคะอย่าไปเสียเวลากับมันอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้น้ำหนักกับมันนะคะเพราะว่าเวลาของเราแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมดเพราะนั้นคุณควรจะให้เวลาให้ค่ากับสิ่งที่จะนำพาของคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายของคุณนั่นเองนะคะนั้นอยากสำเร็จนะคะก็คือวิธีคิดนะคะก็คือตั้งเป้าหมายนะคะเสร็จแล้วฝึกที่จะคิดบวกอยู่ตลอดเวลานะคะฝึกที่จะคิดบวกจนจิตมันเป็นอัตโนมัตินะคะจนจิตเป็นอัตโนมัติแล้วก็คิดต่อคิดบวกคิดบวกแบบนี้ให้ได้ทุกวันทุกวันอย่าทิ้งด้วยนะคะวันนั้นไม่ใช่ว่าคิดบวกเสร็จแล้วหยุดนะคิดบวกเสร็จจนมันเป็นอัตโนมัตินะคะพอเป็นอัตโนมัติมันจะเป็นนิสัยประจำวันของเรานะคะตัวนี้ก็เขาก็จะอยู่กับเราเพราะนั้นก็คือมี mindset นะคะที่ที่แน่วแน่อยากค้าขายร่ำรวยก็มี mindset เลยว่าฉันขายได้ฉันขายของได้แน่นอนแหละของแค่นี้ฉันขายได้อยู่แล้วขนาดตัวฉันเองฉันยังกินฉันยังใช้เลยใช่ไหมคะแล้วถ้าคนอื่นเขารู้เขาได้ยินแบบนี้เขามีปัญหาเหมือนเราหรือมีปัญหามากกว่าเราเขาก็ต้องกินต้องใช้ให้มี mindset ที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราขายได้แน่ๆนะคะตั้ง mindset ไว้นะคะ mindset สำคัญคิดดีได้ดีนะคะคิดแบบไหนคุณสะท้อนแบบนั้นนะคะความคิดมันจะสะท้อนสะท้อนพฤติกรรมสะท้อนสิ่งที่คุณคิดออกมาเพราะนั้นอย่าไปเล่นอย่าไปโกหกกับความคิดหลายคนชอบพูดเล่นใช่ไหมคะชอบพูดเล่นชอบบอกว่าพอบอกคนอื่นว่าตัวเองอ่อนแอตัวเองทำไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยอยากจะทำนะคะเพราะหลายคนก็กลัวกลัวคนอื่นเขาแบบว่าเอ้ยว่าเราทำไม่ได้นู่นนี่นั่นกลัวว่าเราแบบขี้โม้อะไรพอเอาจริงก็ทำไม่ได้เพราะนั้นของพวกนี้ไม่ต้องไปกลัวนะคะแล้วมันเป็นเรื่องดีที่เราจะบอกกับตัวเราว่าเราทำได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ถ้าเรายังทำไม่ได้เราก็เออเราสามารถเรียนรู้ได้นี่มาเรียนรู้ step by step ได้หนึ่ง สอง สามได้เสร็จแล้วนะคะหัดคิดบวกคิดบวกทุกวันคิดบวกทุกวันทุกเรื่องนะคะเรื่องไหนที่ไม่ดีเข้ามา turn ให้เป็นบวกให้ได้เรื่องอะไรที่เป็นลบเข้ามา turn ให้เป็นบวกให้ได้ตัวไหนสิ่งแวดล้อมอะไรเพื่อนคนไหนนะคะที่ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะคะ เรื่องดราม่าอะไรไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรก็ตามข่าวต่างๆ ที่ทำให้คุณ down feel down feel bad นะคะ รู้สึกไม่ดีรู้สึกที่จะถดถอยตัดทิ้งนะคะ ของพวกนี้ตัดทิ้งเลยนะคะ พยายามตัดทิ้งให้ไวเพราะว่าไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเราอยากจะเสพข่าวเราก็เสพสักพักเราก็ปิดนะคะเสพข่าวสักพักเราก็ปิดพิจารณาตามความเป็นจริง อย่าไปดราม่ากับเขา เพราะการดราม่าทำให้มันเสื่อมมันเน่ามันเหม็นลงไปจิตใจเราก็เสื่อมลงนะคะเพราะนั้นคือของพวกนี้พยายามอย่าเอาเข้ามานะคะ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เพราะเมื่อไหร่เราแข็งแรงจิตใจมันจะคัดกรองได้เองว่าตัวไหนนะคะ มันอยู่ในเส้นทางของเราตัวไหนเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ เพราะนั้นฝึกนะคะให้คิดบวกเป็นอัตโนมัติ ฝึกคิดบวกเป็นอัตโนมัติ คุณจะได้พลังอัตโนมัตินะคะ อย่างที่บอกว่าความคิดมันดึงดูดความคิดเหมือนกันเข้ามานะคะ แต่ถ้าเราปากเราพูดอีกอย่างใจเราคิดอีกอย่างบางทีมันออกจากปากไปเนาะคำพูดเนี่ยที่มันเป็นลบออกจากปากไป แต่สิ่งที่อยากได้จริงๆ ในใจลึกๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ดึงดูดแบบนั้นเข้ามานะคะ เพราะนั้นคือมันจะเกิดการสับสนในเส้นทาง หลายคนเนี่ยจะไปกำลังจะกำลังจะสำเร็จแล้วแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าปากกับใจไม่ตรงกัน ปากกับใจมันคิดไม่สุด มันไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณกดไลค์กดแชร์ วันนี้ขอขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์จะได้เข้าเรื่องแบบว่า เอาให้สำเร็จกันไปเลยเนาะ เรามาแคะจิตแคะใจเลย สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของจิตและใจนั่นแหละ เรื่องของจิตและใจความเชื่อมั่นก็เป็นเรื่องของจิตและใจ เพราะจิตคุณไม่เชื่อนะคะ จิตคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็เลยทำไม่ได้ แล้วจิตของคุณปากของคุณก็ไปบอกคนอื่นพร่ำบอกคนอื่นอยู่นั่นแหละ ฉันไม่เก่งอย่างนั้น ฉันไม่เก่งอย่างนี้ ฉันทำไม่ได้ ฉันอาย เพราะนั้นมันเป็นการตอกย้ำจิต เพราะนั้นของพวกนี้เลิกเลยนะคะ หยุดพูดได้หยุดก่อน รู้แหละนะคะ ว่าเราทำไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่เราฝึกฝนได้นะคะ พยายามบอกตัวเองว่า โอเค ตรงเนี้ยเราไม่เก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์ ไม่เก่งของออนไลน์ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ บอกตัวเองว่าเราเรียนรู้ได้ เราพัฒนาได้ ของพวกนี้พัฒนาได้ นี่เองก็ไม่ได้เก่งออนไลน์ ไม่ได้เก่งภาษามาตั้งแต่อ้อนแต่ออด นี่ก็บอกตัวเองว่าเธอทำได้ คนอื่นทำได้ เธอก็ทำได้ ใจเย็นๆ หายใจเข้าหายใจออก นี่ชภาหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ทำ แล้วเราก็ทำมันได้จริงๆ เพราะว่าเรากำหนดที่จะทำเรากำหนดที่จะทำ เราเลือกที่จะทำ ชีวิตคุณหนา คุณจะต้องเลือกของคุณเอง อย่าให้สิ่งแวดล้อมเป็นตัวที่ไปเลือกและกำหนดให้เอง หลายคนที่ประจบบอกว่า เนี่ย หลายคนฝันและว่าเป็นครู คิดจะเป็นครู คุณก็เลยได้เป็นครูใช่ไหม บางคนฝันที่จะเป็นวิศวกร เพราะคุณฝันว่าจะเป็นวิศวกร คุณก็เลยทำทางเดินไปสู่เส้นทางของวิศวกร หลายคนบอกว่าฉันไม่ได้ฝันเลยที่ฉันจะเป็นอ่า เป็นหมอ แต่ทำไมฉันได้เป็นหมอ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้ฝันแต่สิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณทำให้คุณเป็นหมอ พ่อแม่คุณเป็นหมอใช่ไหมคะ ครอบครัวคุณเป็นหมอก็เลยผลักดันให้คุณเป็นหมอ เพราะว่าคุณไม่เลือก ที่จะกำหนดชีวิตคุณเองคุณบอกคุณไม่ได้อยากเป็นหมอแต่คุณอยากเป็นวิศวกรแต่คุณได้เป็นหมอเพราะคุณไม่ได้คิดคุณไม่ได้เลือกเองนั่นก็คือหลายคนก็เจอนะคะหลายคนบอกว่าฉันไม่ได้เลือกเลยความจนแบบนี้แต่คุณไม่ได้ทำบ่อเส้นทางแห่งความรวยถูกต้องไหมคะคุณก็นั่งอยู่นอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่นะคะยังไม่รู้จักวิธีการเก็บยังซื้อของฟุ่มเฟือยเกินตัวเองนะคะไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้เงินเกินตัวมันก็เกิดความจนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าทำไมแต่เราเทิร์นกลับว่าในเมื่ออดีตเราแก้ไขไม่ได้แต่เหตุปัจจุบันเราแก้ไขได้แล้วเรามาเติมคำว่าแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ เหมือนขายของไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไงให้ฉันขายของได้เมื่อก่อนเราขายไม่ได้เพราะอะไรกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองช่วงเวลาโควิดนี่เป็นช่วงที่บอกว่าต้องขอบคุณโควิดมากทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองแล้วถ้าใครมีเวลาอยู่กับตัวเองสอบถามตัวเองนิดหน่อยว่าคุณเกิดมาทำไมคุณต้องการอะไรคุณอยากเป็นอะไรเป้าหมายในชีวิตของคุณมันคืออะไรถามเป้าหมายถามตัวเองนะคะถ้า อ่าอย่างคนที่ทำ Forever Living นี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณขายของไม่ได้แล้วอดีตที่ผ่านมาคุณลุกขึ้นมาขายกี่ครั้งคุณโพสต์นะคะในหน้า Facebook กี่ครั้งคุณแนะนำสินค้าให้กับเพื่อนกี่คนคุณ แนะนำเขาแล้วคุณกินสินค้านี่เองไหมคุณมีความรู้พร้อมในเรื่องสินค้าคุณมีรู้พร้อมในเรื่องของ business หรือเปล่านะคะเพราะนั้นกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราทำน่ะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ใช่ไหมคะถ้าเราทำยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังไม่ประสบความสำเร็จกลับมาดูว่าแล้วเรามันขาดอะไรเราเนี่ยควรจะเติมอะไรใส่ไปในตัวของเราคนเนี้ยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ที่จะทำให้เราน่ะได้ในสิ่งที่เรา ตั้งเป้าไว้ที่เราต้องการ นะคะมันจะง่ายมากถ้าคนทุกคนกลับมาดูที่ตัวเองว่าเราบกพร่องอะไรศักยภาพตัวไหนนะคะที่เราขาดนะคะในเส้นทางที่เราจะเดินนะคะเพราะหลายคนเนี่ยนี่เห็นหลายคนเลยแม้กระทั่งตัวนี้เองก็เป็นบางครั้งหลายคนจะเก่งในเรื่องของการพูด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 มันง่ายไงพอพูดพูดพูดมันง่ายแต่ไม่เคยลงมือทำถามว่าพูดมันง่ายจริงแล้วพอไม่ลงมือทำมันสำเร็จไหม ค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ค่าเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่ก็ตามในสิ่งที่คุณพูดพูดพูดแล้วคุณไม่ทำนะคะไม่ลงมือทำยังไงความสำเร็จก็ไม่มาเงินก็ไม่มาสิ่งที่คุณอยากจะได้มันก็ไม่มาด้วยเช่นกันนะคะเพราะนั้นคือสุดท้ายแล้วนะคะมันอยู่ที่ว่าคุณลงมือทำไหมนะคะกลับมาดูตัวเองแล้วเข้าจิตเข้าใจตัวเองแล้วนะคะเพราะนั้นอยากให้กลับมาว่าการที่ได้อยู่กับตัวเองมาดูพิจารณาตัวเราเองว่าดีกว่าเราไปโทษคนอื่นว่าเพราะว่าโควิดแหละทำให้ฉันขายของไม่ได้เพราะว่าคนนั้นแหละเขาไม่ได้มาช่วยฉันเพราะว่าคนนี้แหละไม่ได้ให้ความรู้ฉันเพราะคนนี้แหละเป็นทำแบบนี้ฉันเลยไม่สำเร็จแทนที่จะไปกล่าวโทษสิ่งต่างๆนะคะที่มีผลกระทบกับตัวเองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมาที่ตัวเองว่าแล้วฉันล่ะ ฉันควรจะเติมศักยภาพด้านไหนฉันขาดอะไรอยู่ฉันทำมันเต็มที่หรือยัง เพราะนั้นถ้าคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเอง ผลลัพธ์มันจะดีเยี่ยมยอดคอยดูผลลัพธ์นะคะที่จะได้ เรากลับมาโฟกัสเรามาเติมทุกอย่างเลยนะคะ เออฉันขยันมากขึ้นนะคะ ตัวถ้าภาษาไม่ได้ก็หัดภาษาเพิ่มขึ้น ตัวออนไลน์ทำไม่เป็นก็เรียนรู้ออนไลน์มากขึ้น ตัวพูดพูดไม่เป็นก็หัดที่จะพูดมากขึ้น คอนเทนต์เขียนไม่เป็นก็ไปดูคนอื่นที่เขาเขียนเป็นแล้วก็เอาเอาก๊อปปี้มาทำซ้ำมาหัดเราก็เป็นทุกอย่างเกิดการเรียนรู้ทำซ้ำเกิดการเรียนรู้ทำซ้ำเกิดการเรียนรู้ทำซ้ำมันเป็น automatic ชีวิตจะง่ายเข้า เช่นกันกับการคิดบวกนะคะ เช่นกันกับการคิดบวกคิดบวกอยู่ทุกวัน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 นะคะมือมีลบเมื่อไหร่ turn เป็นบวกมีลบเมื่อไหร่ turn เป็นบวกมีลบเมื่อไหร่ turn เป็นบวก มันจะเป็น automatic เป็นนิสัยที่มันจะติดตัวขึ้นมานะคะ เพราะนั้นหัดทำทางบวกทำทางเดินแห่งความสำเร็จให้คุณด้วย ถ้าคุณไม่ถางหญ้าทำทางแห่งความสำเร็จความสำเร็จก็ไม่มาเช่นกัน มีแต่พูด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 ยังไงก็ไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำอย่างจริงจังและตั้งใจ ทันไหม ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำอย่างจริงจังและตั้งใจนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความหายความหายกระอยากนะคะ ความอยากของคุณอะความกระหายนะคะ ความต้องการของคุณมากพอนะคะ มันจะมีแรงขับเคลื่อนพลังนะคะที่จะที่จะเดิน เพราะนั้นตั้ง mindset สำคัญว่าเป้าหมาย mindset คุณต้องใหญ่พอ ใหญ่พอที่จะทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนพลังนะคะ ตั้ง mindset ยังไงก็ได้ให้มันใหญ่พอที่คุณจะมีทางเดินนะคะขับเคลื่อนพลัง เสร็จแล้วมาดูโฟกัสที่ตัวเองมาปรับเปลี่ยนตัวเรานะคะทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าอย่าขี้เกียจอย่าขี้อายนะคะ ไม่ต้องขี้เกียจไม่ต้องขี้อายนะคะ ไม่ต้องเขินอายว่าเราไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกคนอื่นว่าเราไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ใช้คำอื่นใหม่ได้นะคะ ใช้คำอื่นใหม่ได้ว่าโอเค เราจะเกิดเราจะพัฒนานะคะ เราจะทำเมื่อไหร่ที่เรานี่เคยนี่เคยโปรแกรมจิตว่าเอ้ย นี่เป็นคนที่ยังติดปากอยู่กำลังจะหาวิธี เพราะว่าจะชอบบอกตัวเองว่าเราเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกาย แต่ที่จริงอ่ะเราไม่ใช่คนขี้เกียจออกกำลังกายหรอก เพราะนั้นคือนี้ไปบอกตัวนี้แบบเนี้ยนี่ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนั้นนี่กำลังจะโปรแกรมใหม่ว่าไอ้คำว่าขี้เกียจออกกำลังกายมันเป็นตัวที่ทำให้นี้ไม่ได้ออกกำลังกาย นี้จะใช้คำใหม่ใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็ต้องหาคำใหม่นะคะมาออกกำลังกายให้ได้ เปลี่ยนนะคะคำที่ทำให้เรารู้สึกแย่คำที่เราให้ให้เรารู้สึกติดลบนะคะ เปลี่ยนเป็นคำที่เกิดพลังงาน เกิดพลังงานให้ได้นะคะ เพราะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา นี้จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอุปสรรคนะคะ ตัวอุปสรรคที่เป็นอุปสรรคที่ขวางกั้นนะคะ ความสำเร็จความสุขทุกอย่างนะคะ มันก็คืออยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ตั้งแต่วิธีคิดของเราแล้วนะคะ ว่าเรามีวิธีคิดยังไง เรามีเกิดมีการดำเนินการยังไง และเราลงมือทำมันไหมนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ เรามีการดำเนินการยังไง เรามีการลงมือทำไหมทุกอย่าง ถ้าเรารู้นะคะ เอาง่ายๆว่าคุณคิดให้ได้ก่อน ตั้งเป้าหมายนะคะ วิธีคิดนะคะ เขาเรียกว่า mindset นะคะ คิดก่อนว่าคุณจะเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากได้อะไร เสร็จแล้วนะคะ ฝึกที่จะเป็นคนคิดบวก คิดบวกคือการให้กำลังใจตัวเอง คิดในแง่ที่ดีนะคะ คิดบวกนะคะ เป็นการให้กำลังใจในแง่ที่ดีนะคะ รายละเอียดปลีกย่อยพอสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวไหนก็ตามที่เข้ามานะคะ ตัวไหนที่ทำให้ชีวิตคุณติดลบนะคะ ตัวไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้ว แต่ทำให้คุณรู้สึกติดลบทำให้คุณรู้สึกไม่มีพลังนะคะ ตัดได้ตัด ตัดได้ตัดนะคะ ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ตัดได้ตัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราควรที่จะมีวิชาในเรื่องของการเข้าใจมนุษย์นะคะ จะทำให้เราอยู่อยู่กับคนอื่นได้ ค้าขายกับใครเราก็ค้าขายได้ ให้ให้เราเรียนรู้เพิ่มในเรื่องของจิตวิทยามนุษย์นะคะ ว่ามนุษย์มีด้วยกันกี่ประเภทนะคะทำความเข้าใจรู้เขารู้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์ แล้วคุณจะให้อภัยได้ไว แล้วคุณจะรู้อ๋อที่เขาพูดแบบนี้เพราะเขาต้องการแบบนี้นะคะ เข้าใจมนุษย์ให้ไว แล้วก็อย่าไปให้ค่ากับคำที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะนั้นพวกนี้จะเป็นทำให้พวกคุณเนี่ย ถดถอยกันหมดเลย แต่ถ้าเราเข้าใจมนุษย์นะคะ เราเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ ไม่โกรธเขาให้อภัยเขาแล้วเข้าใจเขา แล้วเราเทิร์นให้เป็นบวกให้ได้ ตัวนี้จะทำให้เราอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ขายอะไรก็ขายได้นะคะ ตัวนี้ทำให้เราเข้าใจคนอื่นเนี่ยเราจะจะมีชัยชนะมากนะคะ เราจะเหนือเกมนั่นเองนะคะ เพราะนั้นพวกนี้สำคัญหมดนะสำคัญหมดนะคะ และเสร็จแล้วให้เรามีโฟกัสนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำนะคะ อย่าไปย่อท้อทำทำมันก่อน ลงมือทำก่อน วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ มันจะเกิดในการลงมือทำนะ ในการลงมือทำมันจะมีให้เราเรียนรู้ได้ประสบการณ์ และเราจะรู้เองว่า เอ้ย วันนี้ที่เราทำไปมันผิดมันพลาดตรงไหนนะคะ ฝึกสังเกต ฝึกสังเกตว่า เอ๊ะ ที่เราทำไปมันผิดมันพลาดตรงไหน เราควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อให้มันสำเร็จยิ่งขึ้น สำเร็จยิ่งขึ้น สำเร็จยิ่งขึ้น คนที่ทำตัวเป็น อ่า flexible นะคะ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ย ค่อนข้างจะสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วฝึกสังเกต แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ทำจนมันสำเร็จ เท่านั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ต้องเป็นคนที่มั่นใจเข้มแข็งกับตัวเองนิดนึง ให้กำลังใจ เพราะการที่เราบอกตัวเองนะคะ ว่าเราดีเราเก่งยังไงนั้น เป็นการให้กำลังใจ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง นี่หวังว่าวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ในเรื่องของการคิดนะคะ ว่า เราคิดยังไงนะคะ เราจะเดินไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ mindset พวกนี้สามารถเอาไป ปรับปรุงนะคะ เอาไปใช้กับในหลายๆส่วนในชีวิตประจำวันในหลายๆหลากหลายอาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าพอคุณไปเรียนกับที่ไหนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ เพราะนั้นคือ สุดท้ายแล้วลงมือทำเถอะ ลงมือทำ คิดแล้วต้องลงมือทำด้วย ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความรักความชื่นชอบ ทำด้วยเต็มที่กับพลังมัน แล้วก็ฝึกที่จะสังเกตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วก็เดินทำมันต่อจนมันจะเกิดความสำเร็จ เพราะนั้นทุกอย่างเทคนิคต่างๆ ควรจะเรียนรู้ไว้นะคะ แล้วก็ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆนะคะ เพราะนั้นนี่ไม่เคยนี่มี mindset ที่ ยังไงฉันก็ขายของได้นะคะ นี่คิดตลอดว่าฉันขายของได้อยู่แล้ว เพราะของมันดี กินแล้วมันดีต่อสุขภาพฉันยังไงเบิ้ลก็ขายได้ แล้วเราก็ขายได้จริงๆ เพราะนั้น mindset สำคัญกับการลงมือทำก็จำเป็นด้วยเช่นกัน ทุกอย่างก็คือเป็นกระบวนการควรจะไปคู่กันหมดเลยนะคะ ควรจะไปคู่กันหมดเลย จะมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้ จะมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้ปลีกย่อยเส้นทางแห่งความสำเร็จมีมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่ง mindset นะคะสำคัญมาก mindset นะคะจะต้องเป็นเป็น mindset ที่ทำให้คุณมีพลังขับเคลื่อนเลยทีเดียวนะคะสองนะคะในเรื่องของพลังในการคิดบวกพลังในเรื่องของการให้ความมั่นใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นลบนะคะ ตัดออกให้ไวนะคะเทิร์นให้เป็นบวกนะคะ สิ่งแวดล้อมก็จำเป็นนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าคิดบวกให้ได้ คิดบวกให้เป็นฝึกในการคิดบวก เพิ่มศักยภาพในเรื่องของการรู้จิตวิทยามนุษย์นะคะ รู้เขารู้เรานะคะ เข้าใจธรรมชาติมนุษย์ หัดเข้าใจคนอื่นนะคะ อย่าให้แต่คนอื่นมาเข้าใจเรา หัดเข้าใจคนอื่นรู้ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ รู้พฤติกรรมของมนุษย์นะคะ จะทำให้เราได้เปรียบในสังคมนะคะ ในโลกใบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะตัวนี้นะคะ เราก็ในเรื่องของการโฟกัสนะคะ โฟกัสนะคะ โฟกัสทั้งในเรื่องของงานงานที่เราทำนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเราฝึกสังเกตให้บ่อยนะคะ แล้วก็เดินหน้าทำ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 ด้วยความตั้งใจความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้นิชภาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ